เนี่ยแตะส้มเข้าไปนิดหน่อย
ใช่ค่ะ
ดอกนี้เราอาจจะ ทำให้สีเข้มกว่าดอกหลังได้นะครับถ้าเราต้องการคือ มันเป็นระยะหน้านะ มันก็ ตามหลักธรรมชาติก็คือ ระยะที่มันใกล้ตัวเราเนี่ยเราจะเห็นสี เห็นรายละเอียดได้ชัดกว่า คือถ้าเราอยากจะพัฒนาการวาดในสไตล์นี้นะฮะ เราจะต้อง ทำการไล่เฉดเนี่ยให้มันมีรายละเอียดมากที่สุดนะ หมายถึงว่า ไล่ยังไงแล้ว เฉดมันวิ่งได้จากดำไปหาขาวได้สวยงามนะ คือระยะจากเข้มไปหาอ่อนนะยิ่งทำได้ดีก็จะได้ภาพที่สวยมากกว่านั้น มากขึ้นเท่านั้นคือ แล้วก็กระดาษจะมีส่วนค่อนข้างมาก เมื่อกี้ มีนักเรียนคนหนึ่งใช้เรเนซองนะฮะซึ่งไม่สามารถที่จะไล่ได้นะครับ เพราะกระดาษมันไม่ร่วมมือนะครับ
อืม
เรเนซองไม่ใช่กระดาษ สำหรับเขียนสีน้ำนะฮะจริงๆเขาผลิตมาให้นักเรียนใช้ ทำกันบ้านส่งอาจารย์ นะ
ควรจะใช้
แล้วเด็กส่วนใหญ่ก็จะใช้ไอ้ กระดาษไอ้นี้กระดาษไม่ใช่ใช้สีโปสเตอร์สีอะไรเขียน
ควรจะใช้เป็นกระดาษกึ่งหยาบหรือว่า
ก็จะเหมาะ ผมจะใช้หยาบฮะส่วนใหญ่ผมจะใช้หยาบคือกระดาษเนี้ยมันแล้วแต่ศิลปินนะครับ
เนียนคะอาจารย์ ค่ะ
คือไม่สามารถระบุได้ว่าควรจะใช้อะไรคือมันเป็นความชอบของแต่ละบุคคล อย่างสมัยผมเขียนแรกๆผมจะใช้กระดาษกึ่งหยาบ
ค่ะ
แต่หลังๆผมรู้สึกว่ากระดาษกึ่งหยาบคุณภาพ มันเปลี่ยนไป ผมก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นแบบหยาบ แล้วก็ใช้แบบหยาบมาตลอด ถ้าใช้กึ่งหยาบแล้วโอกาสที่มันจะเรียบเป็นกระดาษ เรียบกระดาษ hot press มันจะสูง อย่างอันนี้เป็น 185 กรัมนะครับ ยิ่งจำเป็นที่จะต้องใช้แบบหยาบ 185 กรัมนี้กึ่งหยาบไม่ work ไม่ work อย่างแรง น้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวที่ทำให้เฉดเราสวยงาม น้ำที่อยู่ในพวกกันอันนี้นะ มีใครหลงกับ กลีบบ้างไหม
มีค่ะ
หลงค่ะ ไม่รู้จะไปด้านไหน
หลงตลอดเวลาค่ะ
เสียงไม่รู้ไปด้านไหน
ยังทำไม่เสร็จเลย
คือนึกว่ากำลังเขียนกลีบนี้ปรากฏว่าเป็นอีกกลีบนึง อันนี้อาจจะอยู่ที่อายุด้วยนะ
นึก นึกไม่ออกเลยว่ากลีบมันอยู่ตรงไหน
ร่างไม่ดีใช่ไหม
ไม่รู้เลยว่ากี่ตัวไหนก็ทำไปอย่างนั้นอย่างนั้น
ค่ะ
แปลว่าร่างไม่เรียบร้อยนะ
อืม อืม
นี่แค่2ดอกลองนึกดูว่าถ้าเป็นภาพที่แบบดอกกุหลาบประมาณสัก20ดอกนี่
หมดปัญญา
อาจารย์ชอบนะ อาจารย์จะเขียนแบบใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน นั่งเขียนไปเรื่อยๆ ดอกไม้ผมจะเขียนตอนที่แบบ เหมือนอยากผ่อนคลาย คือการวาดรูปมันเหมือนการทำสมาธินะ มันช่วยให้เราโฟกัสอยู่กับตัวเองแล้วก็ เหมือนเราเฝ้าสังเกตน้ำเราเฝ้าสังเกตสีที่มันวิ่ง นะแล้วเราพยายามทำให้มันดูนุ่มนวล มันมีส่วนนะมีส่วนทำให้จิตใจเราสงบ ดอกอะไรเขียนยากที่สุด
กุหลาบค่ะ
เหรอ
กุหลาบที่กลีบเยอะๆอาจารย์
เนอะ
ที่มันซ้อนๆเหมือนคล้ายๆจะ
โคนี่
ดอกที่อาจารย์อดิศรเขียนบ่อยๆเขาเรียกดอกอะไรนะ
พีโอนี
ไม่ไอ้ที่มัน
พวงคามไหม
เป็นพวงๆอ่ะ
พวงคามไหม
เขียนยาก
รายละเอียดเยอะใบเล็ก อาจจะสอนวาดทุกพวงเลยอะ ดอกอะไรไม่รู้พวงพวงเต็มไปหมด
แกชำนาญมากเลยแล้วผมไปวาดกับแกที่อยุธยา คุยไปคุยมาก็เสร็จละ ไอ้จุดที่มันจะสวยเนี่ยมันคือจุดที่เราจะต้องเน้นสีแดงเข้มเข้าไปนะครับซึ่งมันจะเป็นอีก step หนึ่ง อันนี้โอเคตัวกลีบนี่ผมค่อนข้างจะ นั่นละผมจะมา ใช้แบบเดิมก็คือว่าใช้น้ำระบายนะ สำหรับพวกกลีบใหญ่ๆ เนี่ยลักษณะของสีน้ำความงามมันก็คือบางทีมันมีร่องรอย บางทีมันมี อาการที่แบบว่าน้ำไหลอะไรเงี้ย คือคนเขียนสีน้ำที่ดีจะต้องแบบเฝ้าสังเกตแล้วก็เก็บสิ่งนั้นมาเป็นสมบัติของเรานะ เหมือนเราค้นเจอเทคนิคบางอย่าง ว่าอ๋อเราปาดอย่างนี้แล้วมันเป็นอย่างนี้นะฮะ ผมก็ไม่แน่ใจว่า นักเรียนเวลาที่เขียนเนี่ยจิตใจแบบว่าจดจ่ออยู่กับอะไรนะ โดยมากเวลา ผมเขียนไอ้ใจผมจะอยู่ปลายพู่กันแล้วก็ สิ่งที่เห็นก็มีแค่แบบว่า พื้นที่สีแค่ตรงนี้แค่นั้นเอง แต่ไม่ได้คิดเรื่องอื่นเลยนะ เมื่อเช้าก็นั่งคิดว่าเอ๊ะอะไรมันสำคัญที่สุดนะสำหรับการวาดสีน้ำเนี่ย มันเรื่องความรู้หรือว่าเรื่อง อะไรคือเรื่องความรู้เนี่ย ผมว่ารู้สึกว่าสีน้ำบางครั้งเวลาที่เราจะวาดอะไรก็ตามเนี่ยนะเช่น เราวาดดอกไม้เราวาดทะเลเราวาดภูเขา หรือเราวาดเมือง ความรู้หมายถึงว่าถ้าเราคุ้นเคยกับสิ่งนั้นหรือว่าเราได้ศึกษาสิ่งนั้นมาพอสมควร เราเหมือนเราจะมีพื้นฐานที่ดีนะ เหมือนคนที่เขียนนกวาดนกเงี้ยถ้าเขาบอกว่าศึกษาเรื่องนก มาเยอะๆในส่องนกส่องอะไรก็อาจจะแบบเขียนได้ดีกว่าคนที่ ไม่เคยดูนกเลยอย่างนั้นนะ พวกคนวาดรูปก็คล้ายๆกันก็คือว่าเวลาเราไปเที่ยว เราไปข้างนอกเราไปอะไรเราจะมองไม่เหมือนคนอื่นนะ คนอื่นอาจจะดูวิว แต่คนวาดรูปจะมองอะไรเป็นภาพเขียนหมด มันจะมีเฟรมของภาพเขียนหมดมองอะไรมีสีนั้นผสมกับสีนี้ สีนี้ผสมประสานกับสีโน้นอะไรเงี้ย ความชำนาญมันก็เป็นเรื่องสำคัญนะแต่ผมรู้สึกว่า ความรู้หรือความเข้าใจเนี่ยจะสำคัญกว่า
หนูว่าฝีมือค่ะ
ฝีมือมาที่หลังสุดเลย
ไม่ใช่ค่ะหนูว่าฝีมือนี่แหละสำคัญสุด ความรู้มันพันกันหมดค่ะ แต่ฝีมือเนี่ยฝึกยังไงก็ไม่ได้
อันดับแรกต้องมีความรู้ก่อนถูกไหมคะอาจารย์
ครับ
พื้นฐานเสร็จแล้วเราก็จะ